ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขา เมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรม
อกุศลธรรมอัพยากตธรรมา สุขายเวทนายสัพพโยตธรรมาทุกขยเวท
นายสัพ
พโยตธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา โอปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทิ
นานุ
ปาทานิยธรรมาปัจจโย อุปนิสัยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจจชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กรรมปัจจโย กิตาปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย
ญาณปัจจโย
มาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภเวชารัง อุปสมาตุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัจจมโลกุตรังชานังภเวทินิยาลิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตังนังปหานายปัทมายภูมิยาปฏิยาวิตกวิชาลานังโอปสมาตุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัจจมังชานังอุปสัมปัจจ
หรือของพวกเรากัน สำหรับในค่ำคืนนี้ทางคณะเจ้าภาพครอบครัวเฉลยกุล ก็ได้รับเกียรติและความเมตตาจากคณะเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไผ่ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนตำบลหนองไผ่เกษตรตำบลหนองไผ่ และพรั่งพร้อมไปด้วยคณะทายาทและเป็นแขกผู้มีเกียรติ
เจ้าตัวนี้มันยังหนักอยู่
ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลสวดในค่ำคืนนี้มีทั้งหมดจำนวน30
ลูกหลานย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ เอาละ หยิบซ่องถวายเลยหยิบซ่องถวายเลยนั่นละ อีกอันนึงอีก
ต่อไปในชุดที่3นะครับขอเรียนเชิญนางสุภาพเฉลยกุล นายคำพองทิพย์มณี นายธนชัยเฉลยกุลและนางโสภิตาเฉลยกุลครับขอเรียนเชิญสี่ท่านครับท่านละหนึ่งปัจจัย ในชุดที่ 4นะครับขอเชิญคุณแม่เฉลิมสุขน้อยกว่าเราจาก ในชุดที่ 5นะครับขอเชิญ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคณะเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล นางสาววิบูลย์ชินวงศ์ครู ศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลหนองไผ่และนางสาวพิชยาภาภูมิสิทธิ์เกษตรตำบลหนอง ในชุดต่อไปนะครับขอเชิญนายสมจิต ดีกุล
ที่สองคนบอกอยู่เนี่ย เอาถวายเลยถวายเลย
พอยางถวายมาเรื่อยๆได้เลยพ่อ
พอหมอนถวายมาหมดเลยพอหมอนถวายมาเลย
พอยางมาเรื่อยๆ
หยิบซ่องเลยหยิบกระซ่อง เอาแล้ว
ครับในชุดต่อไปนะครับขอเชิญนางบัวแรงพไทยคุณแม่
เห็นบ่ตัวอย่างเห็นบ่ตัวอย่าง เห็นบ่ตัวอย่าง เห็นมันนั่งเลยบ่น่ะ ไหว้หลวงปู่แบบ
พันมาเรื่อยๆนะครับ
ไหว้หลวงปู่แล้ว
มาเลยแปะมาเลยมาเลย
ไหว้ปู่ก็แล้ว เอาเลย ลุกเลยลุกเลยลุก
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณครับ
เอาของให้เลย
ในชุดต่อไปนะครับขอเชิญคุณแม่บัว
แจกคนมาพอมาเลย
มาเรื่อยๆนะครับ ชุดต่อไปนะครับขอเชิญคุณแม่ ครับ
ถวายเลยล่ะถวายเลย จ้าเวลา ตัวนั้นไปนั่น
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญนางสาวเพศนาคของเราจากวังพยอม
เดี๋ยวมันกำลังท้องว่าไปเจ้าที่ว่า เราเป็นผู้บอกเนาะไปดี ไปถือว่าไปซอยก็
จุดต่อไปนะครับขอเชิญคุณแม่สมจิตงามโพ
ซอยเลยดัน
พร้อมแล้วติดต่อไปถวายเลยนะครับ จุดต่อไปนะครับขอ
ไปเสียสบายไปเสียสบายเลย
จุดต่อไปนะครับขอเชิญ
คือถวายอยู่
จุดต่อไปนะครับขอเชิญนางสุภัตรานิคมเขต คุณแม่คำมุกลาสาคุณพ่อสุวิทย์น้อยสุเราและ คุณพ่อประพันธ์ยิ่งรับผายนะครับคุณแม่วันแม่สารจากบ้านของเราคุณพ่อโรจน์สุภวงศ์คุณแม่ลำพันธ์สุขจ้อย จากบ้านของเรานะครับขอเชิญครับสี่ท่านครับ จุดต่อไปนะครับขอเชิญคุณแม่รังสีนิธิแผนคุณแม่กองแก้วมากมูลดีนายพิษณุมากมูลดี และคุณพ่อนิวัฒน์ศรีอุดรจากบ้านเราครับขอเชิญครับ
บ่จบ บ่แม่น บ่แม่นบ่จบบ่แม่น
ครับในชุดต่อไปนะครับขอเชิญท่านผู้อำนวย ต่อไปชุดที่13นะครับ
ไปเอารถไปนี่แล้วได้บ่ บอกกันนี่ว่า บอก
ลำดับต่อไปนะครับ
บ่ร้อน
บ้างไว้ในแม่
ขอเชิญคุณพ่อจันทาศรีอามาคุณแม่จัน
บ่
ลำดับต่อไปญาติพี่น้องจากบ้านน้องเต่านะครับ
บ่เห็นมาดอกบ่เห็นมา เออ
คุณครูพระสุดาศรีตามราชข้าราชการบำนาญคุณพ่อเสกสรรประเสริฐสัง ส่วนชุดต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อสวินสาลี
ครับเชิญเลยคุณพ่อเชิญเลยครับถวายเลยครับ พ่อแดงถวายยางว่าเรื่อยๆนะครับ ยางว่าเรื่อยๆแล้วนะครับ
ครับส่วนชุดที่ ที่หนึ่งครับเชิญครับ
เอาหยิบถวายได้หลายหยิบถวายได้
ส่วนชุดต่อไปนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็นชุดสุดท้ายชุดที่34ในการบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วย เจ้าภาพสวดพระอภิธรรม
ยะถามะณิมหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เออสวดมนต์ลง
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุ
นะ
ธาปจายโน
เออทุจ้าทุจ้า
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารัง อทาสิเมอากาสิเมยติมิทาสถาจะเมเปตานัง